สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง คู่รักสายบุญ แมท สงกรานต์เดินสายเข้าวัดทำบุญ แฟนคลับแห่อนุโมทนา แมท สงกรานต์เดินสายเข้าวัดทำบุญ แฟนคลับแห่อนุโมทนา แมท สงกรานต์ เดินสายทำบุญจูงมือกันฝ่าฟัน อุปสรรครักมากมายสำหรับคู่ของนางเอกสาว แมท ภีรนีย์และหวานใจสงกรานต์เตชะณรงค์ และดูเหมือนว่าช่วงหลังจะมีภาพของทั้งสองคนเดินจูงมือกันทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น โดยเฉพาะการควรควงคู่กันไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ อาจเพราะกระแสด้านลบเริ่มเพลาและความรุนแรงเริ่มน้อยลง อีกอย่างไม่กี่วันก็เพิ่งลงภาพที่ควงกันไปปีนเขาเพื่อสักการะชมถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬ แมท สู้กับใจ ถึงถ้ำนาคา ปู่อือลือช่วยไว้ สงกรานต์ลั่นเส้นผมบังตา ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า พย หกสาม สงกรานต์ได้ลงภาพควงแฟนสาว แมท ภีรนีย์ ไปไหว้พระทำบุญที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรมหาวิหาร โดยทริปนี้คุณแม่ของสาวแมทไปด้วย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักนักบุญกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับคู่รักทั้งคู่ฝ่าฟันอุปสรรคความรักไปให้ได้นะครับ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ